Ladies and gentlemen, Star Time.
Every day I'm shuffling.
Scratch.
ธุรกิจของบริษัท Binet Union Gold Corporation ก่อตั้งขึ้นมาโดยไม่ได้หวังผลกำไรสูงสุดเหมือนธุรกิจอื่น แต่ต้องการสร้างความสำเร็จให้ผู้คนที่เข้ามาในงาน Weekend สำเร็จสูงสุดครับ วันข้างหน้า Binet Union Gold หรือ BUG ของเราจะฝากชื่อขึ้นแท่นให้คนรู้จักเราจะแข่งกับตัวเองครับ เราจะชนะกับตัวเอง และก็ชนะความจนสำหรับทุกท่าน ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
Shove in the mix. Get the pressure.
เสียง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 
It's just coming to an end. And we start again.
รวยไป
Shove in
รวยไป
to all
รวยไป รวยไป
pressure.
โอ้ yes
มันจะมีอะไรมากไปกว่านี้อีกล่ะ สู้มันอีกสักตั้งสิวะ คุณทำได้ครับ แล้วเจอกันครับเพื่อน สวัสดีครับ
ผมไม่รู้ว่าคุณมองไบเน็ตเป็นอะไรนะสำหรับผมบอกนี่คือโอกาสเพื่อน ถ้ายังไม่มีคนรู้จักไบเน็ตยังไม่มีคนรู้จักอนันต์ฟ้าเราต้องเป็นคนทำให้มันรู้จักโอเคไหมครับ คุณจะมัวสงสัยอะไรล่ะครับตอนนี้ ไม่ต้องสงสัยเพื่อนทำอย่างเดียวเพื่อนทำไปเลยสำเร็จ
จงเชื่อครับเพื่อน เมื่อคนอื่นยังสงสัยครับ จงตัดสินใจเมื่อคนอื่นยังลังเลครับท่าน และจงยืนหยัดในขณะที่คนอื่นคิดล้มเลิกและความสำเร็จจะเป็นของคุณทุกคนครับวันนี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
Quiero estar contigo. Boom, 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 boom. Tú quieres estar conmigo. Boom, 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 boom. Dale cosa rica. Mami, mami, mami. Mira que tú estás rica.
มาแล้วเว้ย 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 มาแต่ของเรา ของเราไม่เห็นมากันเลย ใครมีมะกรูด ใครมีลูกสาว ใครมีลูกชาย ลูกชายเป็นตุ๊ด ใครมีเงินทอง ทำดีทำดี ทำชั่วทั้งปี ไม่มีใครว่า ทำเทปมันก็ปลอบทำซีดีมันก็ก๊อปดีวีดีมันก๊อปทีเดียวไปทั้งภาพและเสียงเลย สงสัยต้องไปสมัครเป็นสมาชิกไบเน็ตแล้วบ้างเนี่ย หุย ฮ่า Come to Thailand ทอมทอมไปโบราณ I love เมืองไทย I like พัทง บัวลอยเพื่อนยากทำไมจากเร็วเกินไป บัวลอยไปอยู่ที่ไหนเคยรู้บ้างไหมโปรดคิดคำหนึ่ง
สวัสดีครับ อย่ายอมแพ้เพื่อน โลกจะผลักคุณไปนั่น ไปโน่น ไปนี่ สถานการณ์บางอย่างไม่เป็นใจทำให้คุณหัวขมำได้ ไม่ใช่ปัญหาครับอ่านหนังสือฟังดีๆไปประชุมอยู่กับ upline แล้วมันจะลุกขึ้นมาลุกขึ้นมาลุกขึ้นมาสร้างสิ่งยิ่งใหญ่ด้วยกันแล้วเจอกันอีกทุกครั้งเจอกันที่ Weekend ครั้งที่สิบหก Keep working together to success ครับสวัสดีครับ
จะตอบแทนความรัก ที่ฉันได้จากเธออย่างไร ก็รู้ดีว่าไม่พอ และขอทำให้ดีที่สุด
ขอบคุณมากครับ ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ สำเร็จด้วยกันครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
โอ้ยนอ คนบ้านเฮา คนบ้านเฮา คนบ้านเดียวกัน คนบ้านเฮา คนบ้านเดียวกัน